โอเคถอยถอยถอยเอ้า มาแล้วทุกคนกดไม่ได้ ลูฟี่ตายลูฟี่ตาย เออ ลูฟี่ตาย กล่าวสวัสดีทุกทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผม DayMix Night เช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กับเกม One Piece Fighting Prime นะครับผมก่อนหน้านี้ผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับผมคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปของซันจินะครับผมที่ผมไปลองเล่น combo ของซันจิอย่างมันแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ผมหายลงคลิปไปนานเพราะว่าช่วงนี้ติดงานเยอะนะครับผมโอเคครับไม่ต้องพูดมากคำเพลงนะครับผมเดี๋ยวไปลองโหมด พี วี พี กันเลยนะครับผม ไปลุยกันเลย หาห้องแล้วครับซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่แฟนอนิเมะ One Piece นะครับผมถ้าผมให้ข้อมูล ผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องเซตตัวละครผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าวันนี้กะว่าจะมาลอง combo ของอ่าลูฟี่นะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นลูฟี่เท่าไหร่เพราะปกติก็จะเล่นเป็นโหมดด้วยเรื่องแทนนะครับผม ส่วนในโหมดอ่า พี วี พี ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นซันจิแล้วก็โซโลแทนนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับ step ผมก็คือเริ่มแรก ดูฝั่งศัตรูก่อนว่าเขาจะ อุ๊ยอุ๊ย ผมจะดูเชิงเขาก่อนนะครับว่าเขาเล่นสไตล์ยังไง skill วอลสองครั้งละ โอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราวิ่งหา cooldown ก่อนมาอุ๊ยอุ๊ยต้องบิงออกละ ไม่ได้ละ มาดี ต่อยเลยครับจังหวะนี้แหละเราต้องสาว combo ยาวๆเลย เป็นไงล่ะหืม โอเคบิงออกจังหวะมันกระพริบคือเราต้องบิงออกแล้วนะ โอเคเรา cooldown มานี่แหละ โอ้โห มันเอาตัวช่วยมา มานี่แทนวะ อุ๊ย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  ใส่ไม่ยั้งเลยนะพ่อหนุ่มบิงออกครับบิงออก มาส่วนคืนบ้าง combo ยาวถ้าไม่ตายโดน ดูรัวๆสักทีไหมอืมไปวูไปถึงดาวอังคารเลยไหมโอเคถอยกันครับรอ cooldown กัน ตัวช่วยของตัวละครของผมนี้ไม่ไหวว่ะเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวแมตช์หน้านี่คือต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตัวฉลามเนี่ย โอเค อือหือเป็นไง นี่แหละ combo ลูฟี่ โอเคนะเล่นได้อยู่ถือว่าโอเค โอเคไอตัวฉลาม skill หนึ่งโอ้โหตัวช่วยละถอยออก รอ cooldown ก่อนครับ โอ้ยว่าว skill ว่าว ตามมาตามมา โอ้ยเฮียว่าวอีกแล้ว ถอยอือหือ นี่แหละที่ต้องการอืม อุ้ย โอเคถอยถอย รอ cooldown ก่อน ผมไม่ชอบมุมกล้องในเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับบางทีมันหันให้หันหลังให้ตัวละครอย่างเงี้ยมันมุมกล้องมันจะไม่หันให้อ่ะ ผมเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลย เอามาดิอืม โดน อืม โอเค มาดิ <laughs> อุ้ย มา อืม อืม ไอ้เกาะแตกแล้วไหม เตะเออ ผมชอบไอ้ท่าพุ่งมันมากเลยอะของลูฟี่อะ อย่างเอา โดนต่อ ด้วย skill หนึ่ง อืม จับทุ่มแม่ง เตะไม่ยั้งอืมเกาะแตก โอเคเดี๋ยวผมจะเอาลูฟี่ชนะทั้งสามตัวให้ดูนะครับผม มา ไม่โดน ต่อมาพลาดแล้วเหรอพลาดแล้วพลาดแล้วจับทุ่มแม่งเตะ เตะอืมพุ่งต่อเกาะแตกโอ้โห skill พลาดทุกคน ผมนึกว่าเกาะแตกปกติเกาะแตกมันจะไม่กระพริบไง มันต้องรอสักครู่นึงอะมันถึงจะอุ้ยโอ้ย <laughs> skill ว่สามรอบแล้วอะจับทุ่มมึงมานี่มานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอียเมาอุ้ย stun ถอยมาถอยมา อุ้ยเบาอีกอะ ไม่เป็นไรยังมี skill หนึ่ง เตะเตะเตะไข่เหี้ยกระพริบถอยมาโอเคเรา cooldown ก่อน สามสองหนึ่งมา มาดิ เหมือนเหมือนเขาจะเล่นไม่เป็นอ่ะทุกคนเขาวิ่งตามผมเนี่ยโอเคจบ combo ในชุดเดียวหายเลยไหมโอเคต่อยโดยท่าไม่ตาย หมัดปืนลูกอีลัว <laughs> ไม่รู้ชื่อท่าอะไรพูดแม่งอย่างนี้แหละโอเค <laughs> ต่อยทีดาวอังคารเลยไหม โอเคลูฟี่คนเดียวเก็บสามผมไม่ต้องถึงมือโซโลกับซันจิเลยนะครับผม <laughs> เขาน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเพราะว่าผมดูจากการเล่นเขาละคือเขาไม่มีการแบบหลบหรืออะไรเลยนะครับผมคือวิ่งใส่อย่างเดียวเลยอะ <laughs> เพราะว่าผมก็ฝึกมาสักประมาณประมาณหนึ่งนะครับผมก็เลยแบบเออพอเดาๆได้ว่า ผู้เล่นแบบนี้ต้องทำยังไงโอเคเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะครับผม เฮ้ย ชิบหายเลยทุกคน ผมเจอผู้เล่นเซิร์ฟอื่นอะ ก็คือผมเล่น โอ้ยผมจะบอกไงดีก็คือผมเวลาที่ผมเล่นอ่ะมันจะมีแบบถ้าเราเจอผู้เล่นเซิร์ฟอื่นอ่ะแน่นอนว่า ping มันขึ้นนะครับผม เอาไงดีวะ ปกติก็ถ้าเจอผู้เล่นเซิร์ฟอื่นนี่คือผมจะกดออกทันทีแล้วผมจะยอมแพ้เลยเพราะว่าหนึ่งมันเล่นไม่ได้นะครับผมคือมันช้ามาก ping มันสูงนะผมผมเล่นไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะผมเอาเป็นซันจิแทนแล้วครับผม เชี่ย ทุกคนรอดูนะครับผมว่าแน่นอนว่า ping มันน่าจะประมาณสามร้อยถึงสี่สองสองสองสามร้อยนี่แหละผมไม่แน่ใจ มันแล้วแต่เซิร์ฟด้วยนะ นั่นไงสะสองสองเก้าเก้าเลยอะชิบหายละ หืม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพยายามเอาชนะให้ได้นะเดี๋ยวผมจะลองเล่นดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ย วิมันคือมันจะเดายากแล้วอีกอย่างการบังคับตัวละครของเรามันจะเชื่องช้านะครับผม เรากดไปแล้วคือมันจะประมวลผลประมาณ สองถึงสาม วิมันจะขึ้นจะโอ้โหนี่ไง นี่ไง คือจังหวะนี้ผมกดมั่วเลยนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อน นามินี่คือ skill กวนตีนมากเนี่ย ยิงเรา ping ขึ้นนี่จบเลยครับผม ดู อีนี่ อีนี่แม่งแอบว่ะโอเคเดี๋ยวผมจะหาวิธีเอาชนะนะผม มึงแอบใช่ไหมอย่าให้เข้าถึงตัวนะมึง โอเคแล้วเราถอยมากัน ขึ้นมาเตะมา เอาคืนอ๋อ ไม่ให้มึงอยู่เฉยๆอ่ะมาโอเคก่อแตกถอยครับผมถอยโอเคเราตั้งหลัก นามิแน่นอนว่ามันแพ้ตัวระยะใกล้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เราให้ skill เขาหมดนะครับผม ผมจัดแน่นอนอุ้ย หงุดหงิดปิงชิบหาย มา ตอนนี้ผมกดมั่วเลยนะเอาจริง นี่โอเค เอา เฮ้ย เวลาหมดเฮ้ยเราชนะโอเคเราได้ โอเค มา เจอกับโซโล เมื่อกี้เวลาช่วยเรานะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิงปิงปิง โอ้โหวับวับโอเค โอเค เออ ผมกดไปนานแล้วแต่ skill มันเพิ่งขึ้นนี่ไงมัวแล้วจังหวะเนี้ยโอเคได้ต่อ ดูผู้ช่วยวะ โซโล่เอาเตะเตะดักเลยครับมาอย่างนี้เตะดักลูกเตะพายุหมุนโดนสักทีไหมอือเตะกลางอากาศโอ้บาบาบาถอยถอยถอยโอเคบิงมาละ อีมีการโยกมีการโยก มึงโดนกูเดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยปิง ชิบหายละ คือจังโอ้โหเรียบร้อยครับซันจิไม่รอด ซันจิไม่รอดปิงหนักมากโอเคมาได้เวลาเอาจริงละ เราต้องอ่านเกมดีๆครับผม พุ่งไปแล้วโดนอย่าให้เอาคืน อือหือบิงออกบิงออกโอเคผมจะพยายามเหลือบิงไว้นะครับผมเพราะว่าเราจะได้เข้าแล้วก็ออกได้เลย เอาเอาพลาดพลาดเออกูก็พลาดเออ โอ้ยผู้ช่วยผมไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเคมาใหม่มาใหม่ เออ ไม่รอโดน อือหือ โอเคถอยถอยบิงออกเอาเอามัวละเอา เอานี่ขนาดมึงไม่ปิงนะเนี่ยเอาเอาโดนโดน สักทีไหมเราต้อง เอา skill ให้คุ้ม ต่อ อืมเอาว่ะทุกคนมีความหวังว่ะ เอาว่ะถ้ามึงแพ้กูนี่คือมึงต้องไปพิจารณาใหม่แล้วนะเว้ย กูปิงสามร้อยสองร้อยเนี่ย พุ่งครับ skill พลาดเหรอ จับทุ่มต่ออืมมึงไม่ต้องอยู่ อืม skill ว่าวไปสองครั้งละโอเคเอาใหม่เอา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  เอาเอา เอื้อเอื้อเอื้อ โอเคบิงออกก่อน เอาต่อต่อ อุ้ยจับเบ้าจับเบ้าบิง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  ไม่ได้อะ มันช้าอะทุกคนผมกดนานแล้วอ่ะแล้วคือ มัน <laughs> ไอ้เหี้ยกูตายได้เลยวะเออเออเออลูฟี่เออ โอเคเพิ่มพลัง อืมอืมมา ทาไม่ตายเลยทุกคน นี่ ไม่ต้องเหลือเป็นคนเลยเนี่ย ลูกหมัดรัว ตายไปซะมึงขึ้นไปดาวอังคารซะ โอเคถอยถอยถอยเอ้าชิบหายแล้วทุกคนกดไม่ได้ ลูฟี่ตายลูฟี่ตาย เออ ลูฟี่ตาย โอ้ย โอเคโซโลความหวังของนาย นี่มา มึงตายมึงตายมึงไม่ต้องอยู่นิ่ง เรียบร้อย อืมโอ้คนนี้ ยังเอายังเอา มึงต้องไปพิจารณาใหม่เลยนะ มึงแวะกูเนี่ยกูปิงสามสามร้อยเนี่ย เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลยทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไม่ไหวอะ เหนื่อยชิบหายเลย คือแบบมันปิงอะทุกคนแล้วผมพยายามกดหลายๆรอบมากคือแบบมันไม่ไหวอะ ปิงคือแบบปิงหนักมากอะโอ้โหแบบ โอเคครับก็ขอกราบลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้โควิดนะครับผมบ๊ายบายนะครับ เฮ้ยเหนื่อย <laughs> ไม่ไหว